บทที่หกสิบห้า ฝีมือท่านใช่ไหม ช่วงนี้ซีหยุนจือลองทำขนมชนิดใหม่ๆ โดยการนำผลไม้ที่มีสีสันหลากหลาย นำไปชุบแป้ง แล้วเอาลงไปทอดในน้ำมัน จากนั้นยกมาพักไว้ครู่หนึ่ง จิ้มกินกับน้ำตาล เนื้อผลไม้พอกินแล้ว ให้ความนุ่มลิ้น คล้ายกับเต้าหู้ และยังมีรสชาติหอมหวานจากผลไม้สด เป็นความหวานที่กำลังพอดี แต่พอให้ปู้ฐานชิม เขากลับบอกว่าจืดชืดเกินไป ต้องจิ้มกินกับน้ำตาลทุกครั้ง หลายวันมานี้ปู้ฐานมักจะใช้เวลาสนทนากับเซียวลั่วในห้องหนังสืออยู่นาน เมื่อซีหยุนจือยกของว่างไปให้ ก็ได้ยินแต่เรื่องการป้องกันการโจมตีอะไรสักอย่าง ซึ่งนางไม่ได้สนใจ พอวางของว่างและน้ำชาแล้วก็ออกไป เซียวลั่วเป็นคุณชายมาจากเมืองหลวง ดูเหมือนเขาจะมาโน้มน้าวให้สามีนางกลับไปเมืองหลวงด้วยกัน ดังนั้นเขาต้องเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์สูงส่ง เรื่องนี้ซีหยุนจือดูออก ตั้งแต่เห็นพฤติกรรมของซีหยุนชุน และใต้เท้าหยาง ที่พยายามจะใกล้ชิดสนิทสนมกับเขา ปูฐานบอกนางว่าจะออกเดินทางในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า ดังนั้นในช่วงเวลานี้ นางจึงไม่ได้ไปที่ร้าน แต่อยู่บ้านเพื่อช่วยป้าหลิวและสาวใช้ทั้งสองเก็บของ แม้ว่าหลู่อี้และหลู่เย่จะยังอ่อนวัย อีกทั้งรู้ดีว่าตระกูลปู้ไม่ได้ใหญ่โตอะไรเท่าไหร่นัก แต่ทั้งนายผู้เฒ่า คุณชายและฮูหยินต่างดูแลพวกนางเป็นอย่างดี ดังนั้นทั้งสองจึงยินดีที่จะติดตามซีหยุนจือไปเมืองหลวงด้วย ส่วนป้าหลิวก็เหลือตัวคนเดียว ไม่ว่าจะทำงานที่ไหนก็ไม่ต่างกัน ในเมื่อตระกูลปู้เมตตาถึงเพียงนี้ นางย่อมยินดีที่จะติดตามไปด้วยเช่นกัน ขณะที่ซีหยุนจือกำลังบันทึกรายการสิ่งของในบ้าน หลู่อี้ก็พาคนผู้หนึ่งเข้ามา ซางถิงเดินเข้ามาด้วยอาการเหนื่อยหอบ หลังจากที่เขาได้ข่าวบางอย่างมา ยังไม่ทันได้แวะเข้าบ้าน ก็รีบตรงมาหาซีหยุนจือทันที เมื่อเขามาถึงเห็นกาน้ำชาวางอยู่บนโต๊ะ ก็รินใส่ถ้วย แล้วยกขึ้นดื่มโดยไม่รีรอ สาวใช้ทั้งสองรู้ว่าเขาเป็นเพื่อนของฮูหยิน จึงไม่ได้คิดอะไรมากกับการแสดงความเป็นกันเองเช่นนี้ ข้าจะบอกอะไรให้ มีคนลักลอบขนสินค้าจริง แล้วโชคยังช่วยอีกต่างหาก ซีหยุนจือวางพู่กันลงบนแท่นหมึก หยิบผ้าที่เหน็บอยู่ตรงเอวมาเช็ดมือแล้วพูดว่า จริงหรือ ช่วงนี้เถ้าแก่จางลักลอบขนสินค้าอะไรเล่าให้ข้าฟังหน่อย จางถิงถลึงตาใส่ซีหยุนจือชี้นิ้วไปที่นางพลางบอกว่า ไม่ใช่ข้าสักหน่อย เจ้านั่นแหละเถ้าแก่สี ซีหยุนจือเลิกคิ้ว อ๋อเรื่องเป็นมาอย่างไรหรือ จางถิงโบกมือให้หลู่อี้และหลู่เย่ออกไปส่วนตัวเองนั่งลงบนเก้าอี้ที่อยู่ข้างๆกันขยับเข้าไปใกล้แล้วพูดว่า เจ้าบอกให้ข้าไปที่ด่านตรวจสินค้าที่ซานตงไม่ใช่หรือ ข้าไปมาแล้ว และไปตามหาคนที่เจ้าบอก คนพวกนั้นให้เกียรติข้ามาก กินเหล้าร่วมกันสองสามครั้ง ก็นับข้าเป็นพี่น้องร่วมสาบานเลยทีเดียว พวกเขาบอกสินค้าที่เราแจ้งเบาะแสให้ พวกเขาจะทำการตรวจอย่างละเอียด แต่ว่าเจ้าเดาสิว่าเกิดอะไรขึ้น ซีหยุนจือนั่งฟังพลางคิดตามเมื่อเห็นจางถิงถามเพื่อเปิดประเด็นอย่างนี้ นางจึงถามกลับด้วยความอยากรู้ เกิดอะไรขึ้นหรือ เกิดอะไรขึ้นนะหรือ จางถิงพูดพลางตบโต๊ะ เรือขนสินค้าลำนั้น ตรวจพบปัญหาจริงๆนะสิ เกลือเถื่อนคนพวกนั้นกล้าใช้เรือรับจ้างขนส่งเกลือเถื่อน ช่างใจกล้าบ้าบิ่นจริงๆ ซีหยุนจือถึงกับอึ้งไป เกลือเถื่อนหรือ นางไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนเมื่อลองทบทวนดูก็รู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล เถ้าแก่ร้านลักลอบขนส่งสินค้าติดต่อกันมาหลายปี พวกเขาไม่มีทางทำเรื่องร้ายแรงอย่างการขนส่งเกลือเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะสามารถลักลอบขนสินค้ามายาวนานขนาดนี้ได้อย่างไร ก็เกลือเถื่อนนะสิตอนที่พวกนายตรวจเขาตรวจสอบสินค้า ยังอนุญาตให้ข้าเข้าไปดูด้วย ครึ่งหนึ่งของลำเรือมีแต่เกลือเถื่อน ใช้เพียงผ้าใบคลุมไว้แล้วขนมา ซีหยุนจือยิ่งสงสัยมากกว่าเดิม บรรทุกเกลือเถื่อนเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นหรือ แล้วสินค้าอย่างอื่นล่ะมีอะไรบ้าง จางถิงค่อยๆนึกแล้วตอบว่า สินค้าอื่นๆก็มีพวกผ้าทอทั่วไป ผ้าไหม ส่วนอื่นๆข้าก็ไม่ได้ดูให้ละเอียดมันกองรวมกันอยู่ในคลังเรือนั่นแหละ ซีหยุนจือคิดอย่างประหลาดใจเพราะโดยปกติแล้วคนที่มีสติปัญญาสักนิด จะไม่มีทางนำเกลือและผ้ามาไว้ในเรือขนสินค้าลำเดียวกัน พวกเขาไม่กลัวว่าผ้าจะเสียหายจากการถูกน้ำเกลือแล้วขายไม่ออกงั้นหรือ เรื่องนี้ต้องมีลับลมคมในที่นางนึกไม่ถึง แล้วเจ้ารู้หรือไม่ว่าสินค้าพวกนี้ขนส่งมาจากที่ไหนและลำเลียงผ่านที่ใดบ้าง ซีหยุนจือมีคำตอบในใจอยู่แล้วแต่นางกำลังต้องการหลักฐานเพื่อยืนยัน จางถิงตอบกลับอย่างคล่องแคล่ว ข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้าต้องถาม สินค้าพวกนี้ส่งมาจากหนานเจียง เส้นทางขนส่งผ่านฝูโจว กวางซี หนานโจวหนานหนิงและมาถึงซานตงเป็นที่สุดท้าย ซีหยุนจือค่อยๆนึกถึงสถานที่เหล่านั้นอย่างพินิจพิเคราะห์ แต่เขาเห็นนางนิ่งไปนานก็คิดไปว่าคงกำลังงุนงงกับเรื่องที่เพิ่งได้ฟังจึงพูดขึ้นอีกว่า เจ้าต้องคิดอะไรอีกเล่า เรื่องเท่านี้ก็มากพอที่จะทำให้เถ้าแก่ร้านพวกนั้นต้องปวดหัวอยู่แล้ว ไม่แน่ว่าพวกเขาอาจจะถูกเรียกตัวมาสอบสวน และหากตระกูลสีไม่มีเถ้าแก่ร้านคอยดูแล ก็เท่ากับต้องถูกตัดแขนตัดขา อย่างนี้ก็สาสมแล้วไม่ใช่หรือ ซีหยุนจือหันกลับมามองเมื่อเห็นเขามีท่าทีจริงจังก็อดขำไม่ได้ เอาล่ะเอาล่ะข้ารู้แล้วเจ้ากลับไปก่อนเถิดระวังคนจากร้านตระกูลสีด้วย จางถิงรู้สึกได้ว่าท่าทางของซีหยุนจือแปลกไป แต่รู้ดีว่าถึงเขาจะถามก็คงไม่ได้คำตอบ จึงตัดสินใจที่จะไม่ถาม ในเมื่อนางไหว้วานให้เขาทำงานให้และเขาก็ทำสำเร็จนั่นเท่ากับว่าหน้าที่ของเขาเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว นางฉลาดกว่าเขาอย่างไรเสียก็คงไม่พาเขาไปเผชิญหน้ากับอันตรายแน่ๆหลู่อี้เดินนำจางถิงออกไปจากห้อง สายตาเหลือบไปเห็นว่าห้องกำลังวุ่นวาย เมื่อเดินมาถึงประตูจึงถามหลู่อี้ว่าเกิดอะไรขึ้น นางจึงบอกกับเขาว่าอีกหนึ่งเดือนตระกูลปู้จะย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองหลวง จางถิงเดินออกจากบ้านตระกูลปู้ไปด้วยท่าทางครุ่นคิด ตกกลางคืนซีหยุนจือนั่งอ่านตำราปักผ้าอยู่บนเก้าอี้นอนตัวใหญ่ เมื่อเห็นปู้ฐานกลับมาจากห้องหนังสือก็วางตำราปักผ้าในมือแล้วเดินไปต้อนรับ นางยกจานผลไม้สองจานมาวางลงบนโต๊ะระหว่างที่นั่งของตนกับสามี ทั้งสองนั่งกินผลไม้แล้วอ่านหนังสือกันเงียบๆคนละฟากโดยไม่มีใครพูดอะไร ซีหยุนจืออ่านตำราปักผ้าไปได้สองสามหน้าก็เงยหน้ามองเขา นางลังเลอยู่ครู่หนึ่งจึงเปิดปากถามว่า ไต่เท้าเจ้าคะ ท่านคงรู้แล้วว่าเรือบรรทุกสินค้าของตระกูลสีเกิดเรื่องใหญ่ขึ้น ปูฐานชะงักมือที่กำลังจะเปิดหนังสือเงยหน้ามองซีหยุนจือพูดกับนางพร้อมด้วยสีหน้าเรียบเฉย อ้อจริงหรือ เมื่อนางเห็นเขาตอบกลับอย่างนั้น จึงปิดตำราที่ถืออยู่ในมือ เปลี่ยนเป็นนั่งขัดสมาธิยืดหลังตรงบนเก้าอี้ แล้วพูดต่อว่า เรือของพวกเขาตรวจพบเกลือเถื่อน ปูฐานยังคงมีสีหน้าดังเดิม พูดเพียงว่า อ้อ จริงหรือ ใช่สิเจ้าคะ ได้ยินมาว่าเกลือเถื่อนเหล่านั้น มาจากเมืองหนานหนิง เมื่อได้ยินมาถึงตรงนี้ ปูฐานก็ไม่อาจเสแสร้งได้อีกต่อไป เขาวางหนังสือในมือ แล้วนั่งขัดสมาธิในท่าเดียวกับนาง พลางหยิบผิงกั่วชิ้นหนึ่งขึ้นมากัด แล้วยิ้มให้นางอย่างรู้ทัน เจ้าดูจะรู้มากเหลือเกินนะ ซีหยุนจือยักไหล่แล้วพูดว่า ข้ารู้อยู่แล้วว่าต้องเป็นฝีมือท่าน พวกเฒ่าแก่ล้านต่อให้โง่เขลาขนาดไหน ก็คงไม่ยอมบรรทุกเกลือเถื่อนลงเรือของตัวเอง ปูฐานพยักหน้าให้ ก็แค่เรือสินค้าเพียงไม่กี่ลำ พวกเขาควรจะดีใจด้วยซ้ำ ที่ข้าใส่เพียงเกลือเถื่อน ไม่ได้ใส่ของต้องห้ามอื่นลงไปด้วย หลังจากได้รู้ว่าเขาตั้งใจทำเรื่องแบบนี้เพื่อช่วยนาง อีกทั้งยังทำสีหน้าท่าทางโอ้อวด ทำนองว่าคนพวกนั้นโชคดีแล้ว ที่เขาทำเท่านี้ ไม่ได้ทำเรื่องให้อีกฝ่ายแย่ไปกว่านี้ แม้จะนึกขำสามี แต่ก็หัวเราะไม่ออก ผู้ชายคนนี้มักจะแอบทำเรื่องลับหลัง ให้นางรู้สึกซาบซึ้งใจอยู่เสมอ ข้ารู้อยู่แล้วว่าต้องเป็นท่านที่ยื่นมือเข้ามาช่วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนี้ หรือเรื่องของพ่อข้าก็ตาม ขอบคุณมากนะเจ้าคะ ปูฐานขมวดคิ้ว เรื่องเรือนั้นข้าเป็นคนทำก็จริง แต่เรื่องของพ่อเจ้า ข้าลืมไปแล้วว่าข้าทำอะไร เมื่อซีหยุนจือเห็นว่าเขายังไม่ยอมรับ ก็ไม่อยากปิดบังอีก จึงพูดตรงๆว่านางรู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรกแล้ว เมื่อวันสิ้นปีข้าต้มไข่ไก่ไปวางไว้ให้ท่านพ่อ ท่านรู้หรือไม่ว่าทำไมหลังจากนั้นข้าจึงไม่ยกกับข้าวไปวางไว้ที่นั่นอีก เมื่อนางเห็นเขาหยิบผลไม้กิน โดยท่าทีที่ช้าลง เหมือนลีลอที่จะฟัง จึงพูดไปต่อว่า เพราะเวลาที่ท่านพ่อกินไข่ต้ม เขามักจะไม่ปอกเปลือก แต่กินเหมือนเวลาที่กินไข่เค็ม โดยการเจาะไข่ให้แตกเป็นรู แล้วใช้ตะเกียบ ค่อยๆคีบขึ้นมากินทีละน้อย นิสัยการกินแบบนี้ข้าเห็นมาตั้งแต่เล็ก แต่เช้าวันนั้นที่ข้าไปเก็บจาน เห็นเพียงเปลือกไข่ที่ถูกปอกกระจัดกระจายอยู่ ก็รู้ทันทีว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา ผู้ที่กินอาหารที่ข้านำไปวาง ต้องไม่ใช่ท่านพ่อแน่ๆ และผู้ที่จะทำเรื่องนี้เพื่อปลอบใจข้า ก็มีเพียงใต้เท้าคนเดียวเท่านั้น ปูฐานหยิบผลไม้ใส่ปาก ครู่หนึ่งจึงบอกความจริงกับนางว่า บิดาของเจ้าอยู่ในซอยหวังเออหมาจือที่อยู่ทางทิศตะวันตกของเมือง ข้าเคยไปหา แต่เขาไม่ยอมออกมาพบข้า ซีหยุนจือได้ยินดังนั้น ก็ก้มหน้าหลุบตาต่ำ ท่านพ่อเป็นคนทิฐิสูง ปากแข็ง มารดาข้าเคยพูดว่า เขาดื้อเหมือนลา อาจจะจริงอย่างที่ท่านแม่ว่า พอจนป่านนี้แล้ว ท่านพ่อก็ยังไม่ยอมตื่นมาพบความจริง ว่าท่านแม่เสียชีวิตไปนานแล้ว เขาจับมือของนางกุมไว้ ในเมื่อนางรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว เขาก็จะไม่ปิดบังอะไรอีก ตอนแรกข้าจะชวนเขาไปอยู่เมืองหลวงด้วยกัน เจ้าจะได้ไม่ต้องห่วง กังวลเรื่องที่นี่ แต่ว่าเขา ซีหยุนจือไม่ได้พูดอะไรอีก เพียงก้มหน้ามองมือของทั้งสอง ที่เกาะกลุ่มกันไว้นิ่ง อย่างนั้นอยู่นาน จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ